และจากเหตุภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะก็ทำให้ล่าสุดนั้นกระทรวงการคลังก็เตรียมที่จะเสนอคณะรัฐมนตรีนะคะในการเพิ่มงบประมาณกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทั้งนี้ก็เพื่อรองรับภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะทางด้านสช.สช.เองก็เตรียมที่จะขออนุมัติงบกลางจำนวน สี่พันสี่ร้อย ล้านบาทนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ สิบ จังหวัดภาคใต้ค่ะ การประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะคะมีประเด็นหลักในการพิจารณาแนวทางช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้โดยมีแนวทางจากหลายหน่วยงานนะคะโดยในส่วนของกระทรวงการคลังเองนั้นนายกรจาติกวณิชนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็เตรียมที่จะเสนอมาตรการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัยและดินถล่มในพื้นที่ภาคใต้โดยผ่านธนาคารของรัฐที่มีอยู่ทั้งหมดเพื่อลดภาระงบประมาณรัฐมนตรีคลังบอกนะคะว่าจะเสนอให้รัฐบาลนั้นจัดงบประมาณกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อรองรับปัญหาภัยพิบัติหลังจากเกิดสถานการณ์ขึ้นบ่อยครั้งและสร้างความเสียหายอย่างหนักจึงจำเป็นต้องจัดสรรงบประมาณรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินโดยจะลดค่าใช้จ่ายจากส่วนอื่นๆมาจัดสรรเป็นงบประมาณในส่วนนี้ซึ่งคณะรัฐมนตรีเองนั้นจะต้องพิจารณาวงเงินนะคะโดยประเมินความเสียหายที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์ล่าสุดรวมทั้งผลกระทบที่มีผลต่อภาพรวมของเศรษฐกิจด้วยไปฟังเสียงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะ
ก็จะมีการพิจารณาถึง งบประมาณที่จะต้องใช้ในการเยียวยาในชั้นแรกนะครับไม่ว่าจะเป็นงบ ห้าพัน บาทที่จะให้ในแต่ละแต่ละครัวเรือนที่รับผลกระทบ หรือการประเมินการชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเกษตรกรนะครับรวมไปถึง ข้อเสนอของทางกระทรวงคลัง ในส่วนของการเข้าถึงสินเชื่อแล้วก็การ บริหารหนี้สินของเกษตรกรนะครับให้ให้เขาไม่ได้รับความเดือดร้อนซึ่งธนาคารไม่ว่าจะเป็นธกสออมสินหรือธนาคารอื่นๆในสังกัดของรัฐบาลก็พร้อมที่จะ แล้วก็ได้นำเสนอนโยบายกับทุกธนาคารนะครับว่าจะช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบแล้วก็ได้รับความเดือดร้อนอย่างไรนะครับ
ค่ะนอกจากนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะก็ของงบประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย ล้านบาทเพื่อช่วยเหลือพื้นที่ทางการเกษตรที่ได้รับความเสียหายประมาณกว่า หนึ่งล้านไร่นะคะโดยเฉพาะกรณีสวนยางพาราที่เบื้องต้นคาดว่าจะได้รับความเสียหายประมาณ แปดหมื่น ไร่ด้วยกันนะคะ ศูนย์ประสานงานการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือคชอ.ก็ขออนุมัติงบกลาง สี่พันสี่ร้อย ล้านบาทเพื่อใช้ในการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ สิบ จังหวัดด้วยกันนะคะตอนนี้ได้รับความเดือดร้อนแล้ว ห้าแสน ครัวเรือนโดยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายสาธิตวงศ์หนองเตยในฐานะผู้อำนวยการคชอ.เขาก็ชี้แจงบอกว่า งบประมาณจำนวนนี้จะแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนแรกเนี่ยนะคะ สองหมื่น ขออภัยค่ะ สองพันเก้าร้อย ล้านบาท ใช้ในการเยียวยาผู้ประสบอุทกภัย ห้าหมื่นแปดพัน ครัวเรือน ครอบครัวละ ห้าพัน บาทด้วยกัน ส่วนที่สอง อีก สามพันสองร้อย ล้านบาท ใช้ในการเยียวยาด้านการเกษตร ทั้งพืชสวนพืชไร่นาข้าวและประมง ซึ่งส่วนนี้จะนำเงินที่เหลือจากการชดเชยความเสียหายให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยครั้งก่อน อีก หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทมาสมทบด้วยนะคะแล้วก็กรณีผู้ประสบอุทกภัยที่บ้านเรือนได้รับความเสียหายทั้งหลังนี่นะคะ เบื้องต้นก็จะนำบ้านน็อกดาวน์ไปช่วยเหลือก่อนนะคะ ก็จะเร่งดำเนินการให้ทันในช่วงสงกรานต์นี้ แล้วก็มีวาระอื่นๆนอกเหนือจากน้ำท่วมเนี่ยทางกระทรวงการคลังก็จะนำพรบว่าด้วยการให้เอกชนเข้าร่วมงานหรือดำเนินการในกิจการของรัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หรือว่าพรบร่วมทุนฉบับใหม่เข้าสู่การพิจารณาด้วยกระทรวงพาณิชย์ก็จะมีการขอความเห็นชอบจัดตั้งคณะกรรมการร่วมมาดูแลเรื่องของน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็จะเสนอขอปรับลดราคาน้ำมันปาล์มบรรจุขวดลง ห้า บาทต่อขวดด้วย นอกจากนี้ได้เสนอครม.ตามข้อเรียกร้องของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในภาคใต้ที่ให้ยกเลิกหลักประกันโรงสีข้าวที่ร่วมโครงการแทรกแซงตลาดด้วยนะคะ